คอนเซปต์หลักของ The Butterfly Effect หยิบยืมมาจากทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า Chaos Theory หรือทฤษฎีความโกลาหล ซึ่งมีหลักการสำคัญอยู่ 2 ข้อที่หนังนำมาใช้ได้อย่างชาญฉลาด ข้อแรกที่โด่งดังที่สุดคือ ปรากฏการณ์ผีเสื้อขยับปีก หรือก็คือ The Butterfly Effect ที่มาของชื่อเรื่องนั่นเองครับ มันคือแนวคิดที่ว่าในระบบที่ซับซ้อนอย่างชีวิตคนเรา การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในจุดเริ่มต้น เปรียบเสมือนการขยับปีกของผีเสื้อ สามารถถูกขยายผลจนกลายเป็นผลลัพธ์ที่ใหญ่โตมหาศาล และคาดเดาไม่ได้ในตอนท้าย ซึ่งความโกลาหลไม่ได้แปลว่าการสุ่มนะครับ จริงๆ แล้วระบบพวกนี้ยังคงทำงานภายใต้กฎของเหตุและผลที่ตายตัว หรือที่เราเรียกว่า deterministic การมีปัจจัยที่กำหนดแน่นอน ความคาดเดาไม่ได้ของมันไม่ได้เกิดจากความมั่ว แต่เกิดจากความซับซ้อนของตัวแปรเริ่มต้น ที่มากเกินกว่าเราจะวัดค่าหรือควบคุมได้ทั้งหมด ซึ่งนี่ก็คือกับดักที่อีวานตัวเอกของเรื่องตกลงไปนั่นเองครับ ทุกครั้งที่เขาย้อนกลับไปแก้ไขอดีต เขาเปลี่ยนแปลงได้แค่การกระทำของตัวเอง ซึ่งเป็นแค่ตัวแปรเดียว แต่เขาไม่มีทางรู้เลยว่าการกระทำนั้นจะไปกระทบกับตัวแปรอีกนับล้านชีวิตของคนอื่นยังไงบ้าง มันจึงไม่ใช่การสุ่ม แต่เป็นลูกโซ่ของเหตุและผลที่ซับซ้อนเกินกว่าที่เขาจะควบคุมได้ครับ